กับพรุ่งนี้นะครับวันที่สี่ตุลาคมนะครับพบกับทีมงาลุกทุ่มฝนเขาเนียวครับที่เทศบาลโบฮูครับานห้้ยอธีมานผ่านภูขาวจัดเชิงขันเรือยาวชิงช้วยกันยื่นด้วยยีบโบกิฟเกนะครับที่สนามเทศบาลท่าตูขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับกับหลังจากนั้นนะครับวันที่สองเรือยาวเล็กนะครับที่สนามอบตนนองและวันที่หก หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของเทชรวารินกับเยาวชนนองกลองขึ้นไปเลยครับแล้วก็นางขแแลงกับทีมศักดิ์สิทธิ์รอบกลับสายน้ำเดนก็เป็นกลองขงฟ้ามหาราชเทพประุทคงาตบลน้ำเขียวแล้วก็ พี่น้องคุณชุชมชนครับวันนี้เราร่วมด้วยช่วยกันสามเดือนครับอีกไม่กี่วันแล้วครับน่าจะถึงเทศกาลวันรอยกระทงด้วยเอาละครับท,ทั้งคู่รู้ตัวลงมาพอเดินเข้า ลาวแน่นอนเทพตดรสิงและเทพพลังทอง รักยามสุกบรุ่นเที่ยวลีอบอ้อมีกันทุกทับทับเพลินไฝันใส่พบกโยกแกกันมาดูแลทุกทุกตาดูลีลาสังงามไม่ได้ใครยอมพันเลยเที่ยนี้ใส่กันมาเจนี่จะว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้าต่อท้าผายต่อผายเลยเีมาดู้ที่ว่าเทพพลังของน้องพีลงน้ำสีแดงวันนี้เจอใครไม่เจอเลยไปเจอคำเที่ยวโนรสิตัดเครื่องเลยเที่นี้อาจจะเราบีกานเข้ารอแต่ถ้าแพ้แม่จะโวยเที่ยวนี้แพ้ไม่ได้หัวชนขวาหน้าชนกระแผงแล้วทีพพลังทองทีพพลังขง สิงห์ไรเงี้กับสุรินทร์ใส่กันมาเลยจ้ะใส่กันมาเลยจ้าเทพเจอเทพท่านอาบุชกเทพไหนจะดูเทพไหนจะไปจับตาดูนี่กาหน้านี้ใส่กันมาแบบระเบิดเติมเเลยทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายปลายต่อไปใครจะดูใครจะไปใครจะว่ายังไงก็จะเขาหัวมันเอาเลยเว้ยเอาเลยวะคุงจะไม่ลุกตัวแล้วคู่นี้ใส่กันมาเป็คู่กีสุูสีใส่กันมาแบบ งไม่เมาีเดียวรจะไม่ยอมเอาแล้วไปทำบดาลงไว้กัเทพธสิงหนึ่งนพยายามพุ่งพยายามอมาก่อนนิดนี้แล้วพยายามพุ่งพยายามออกมาหน่อยน่อยไว้กัเทพมาละาเทพมาลองเลิกข้อเลิกข้อหึ่เลิกข้อสพยายามไม่เลกสนอเสนอเอาแล้วจะเสนอได้ขนาดไหนแม่จะลองเสนอหรือลองเสนอเอาแล้วเลิกพยายามเขาอย เลยสายมาเลสมาเทลังทอเทลังทอเทปพลังทองเทปพลังทองเทปพลังทอเทปพลังทองเทปพลังเทปพลังทองเทงและสุดท้ายก็ครัวเ้าเนชัยโอ้ยสัญาดนออกแนันนะครับเรือเที่ยวที่สิบระหว่างเทพลังทองกับ ตนใจครับรู้กฎะสินให้เรือที่อยู่รับน้ําสีแดงเป็นเรือเที่กำลังทองเป็นฝ่ายจะได้กับฝูกนี้โดยอย่างที่บอกแล้วครับให้เลยเส้นไปประมาณสักสองสามเมตรค่อยหยุดท้ายนะครับ